เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ 22 กรกฎาคม 2564 เนื้อหา แม้คุณไม่ทำผิดโลกก็พร้อมจะผิดไปจากเดิมเพราะโลกไม่มั่นคง วิธีรับมือกับโลกที่ไม่มั่นคงคือการทำตัวของเราให้มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่ความมั่นคงของตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่เป็นความมั่นคงทางความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน การรู้ลึกรู้จริงเฉพาะทางจะทำให้ใครบางคนต้องการตัว หรือกระทั่งทำให้ใครหลายๆคนขาดคุณไม่ได้ เหล่าคนที่ขาดคุณไม่ได้เหล่านั้นจะช่วยให้คุณกล้านับหนึ่งใหม่ เรียนอะไรใหม่ๆให้รู้ลึกรู้จริงได้อีก ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่มาจากความมั่นคงทางการเงิน แต่เป็นความมั่นคงทางจิตใจ ขอให้ลองนึกถึงบางคนที่แม้มีเงินมากแต่จิตใจกลับโคลงเคลงมาก หวั่นไหวกับอนาคตของตัวเองมาก ขนาดเป็นเจ้าของตึกสูงเสียดฟ้าร้อยชั้น วันใกล้ตายมองตึกของตัวเองยังไม่รู้สึกอุ่นใจแม้แต่น้อย ตึกระฟ้าไม่ได้ช่วยให้มั่นใจว่าจะตายดีหรือเป็นหลักใจให้ยึดเหนี่ยวก่อนตายได้เลย ต่างจากบางคนที่แม้มีเงินน้อยแต่จิตใจกลับมั่นคงมาก เชื่อมั่นในความปลอดภัยของตัวเองมาก แม้จะเพียงเจียดเงินบริจาคช่วยสร้างกุฏิพระชั้นเดียว หรือส่งเสื้อผ้าไปช่วยผู้ประสบภัยไม่กี่หน แต่พอนึกถึงขึ้นมาก็อิ่มใจปิติสุข เหมือนมีเกาะมีที่พึ่ง ทั้งขณะที่รู้สึกว่ายังมีชีวิตไปอีกนาน และขณะที่ตระหนักว่าเหลือชีวิตอยู่วันเดียว ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าความอิ่มใจก็เป็นที่มาของความรู้สึกมั่นคงเช่นกัน ลองนึกทบทวนดูว่าชีวิตมีภาพจำอะไรที่เกิดจากมือคุณ นึกถึงแล้วยิ้มออกมาเสมอ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งก่อสร้างถวายวัด แต่อาจเป็นความอิ่มหนำของหมาแมวข้างถนน ที่คุณนึกอยากให้อาหารมันขึ้นมาเดี๋ยวนั้นก็ได้ ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่เอาแต่หลอกตัวเองว่าเดี๋ยวจะดีขึ้น แต่เป็นการสำรวจตัวเองตามจริงว่ามีดีอะไรบ้าง ตอนรู้ตัวว่ากำลังจะต้องเปลี่ยนงานกระทันหัน เกือบทุกคนจะรู้สึกเหมือนเหมือนกันหมด คือคิดไม่ออก จุกเสียดแน่น และนึกถึงคำว่าตกงาน อย่าให้คำว่าตกงานบีบให้หัวใจคุณเล็กลง จงนึกถึงคำว่าเปลี่ยนงาน เพื่อให้หัวใจคึกคักขึ้น คิดถึงอะไรแปลกๆใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยลองมากขึ้น โลกอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เหมือนจะไม่ให้เราอยู่กับความเคยชินเดิมๆ แยกตัวพวกเราให้กระจัดกระจายออกจากกัน แต่ก็อุตส่าห์มีเทคโนโลยีสื่อสารดีๆมาช่วย ใครจะเข้าถึงใครก็ได้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน จะเปลี่ยนคนไม่รู้จักให้กลายเป็นลูกค้าประจำสักเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าสิ่งที่เราทำเป็นที่ต้องการมากพอ ตั้งความเชื่อไว้ว่าเมื่อใดชีวิตบีบคุณเปลี่ยนแปลงงาน เมื่อนั้นถึงเวลาที่ชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้น คุณกำลังก้าวข้ามบันไดขั้นที่ผ่านผ่านมา เพื่อไปสู่ขั้นสูงขึ้น หรืออาจจะขั้นสูงสุดในชีวิตก็ได้ โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ